เดี๋ยวหลังจากนี้ผมกำลังจะเดินต่อไปที่ Cascade Complex ตรงนั้นก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่รวมวัยรุ่นอาร์เมเนียนะครับผมแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของประเทศอาร์เมเนียเลยนะฮะ ถ้าอากาศดีอย่างวันนี้นะฮะเราก็อาจจะโชคดีเห็นวิวของเมาท์อารารัตนะฮะผม ก็ตอนนี้ผมมาถึงแล้วฮะ เป็นแลนด์มาร์คจริงๆฮะ ว้าว my gosh เขาดีไซน์ ไต่ไปตามเขาอย่างเงี้ย นี่ช่วงตอนเย็นนะตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็นฮะ ว้าว รอบๆตรงนี้ก็มีเป็นงานศิลปะครับ ว่ากันว่าถ้าเราเดินขึ้นบันไดทั้งหมดนะฮะไปจนถึงสูงสุดเนี่ยจะมีบันไดประมาณห้าร้อยกว่าขั้นครับแล้วก็ถ้าขึ้นไปข้างบนก็จะมองมาข้างหลังก็จะเห็นเทือกเขาเมาท์อารารัตครับผมเป็นเทือกเขาที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ชาวอาร์เมเนียนเนี่ยให้ความนับถือมากๆเลยฮะ เป็นการออกแบบที่ยูนิคมากๆเลยอะ เดี๋ยวผมจะลองเดินขึ้นไปสักชั้นสองชั้นนะฮะ จริงๆถ้าใครไม่อยากเดินข้างในเขาจะมีบันไดเลื่อนนะครับ แต่ผมว่าวันนี้เป็นวัน National ของเขานะฮะ น่าจะปิดอีกเหมือนกัน เพราะว่าประตูข้างล่างตรงนี้ปิดละ ว้า เอาเป็นว่าผมจะพยายามพาเพื่อนๆเดินขึ้นไปข้างบนให้ถึงแล้วกัน
ห้าร้อยกว่าขั้นอะ โอ้ใหญ่มาก
น่าเสียดายที่เรามาตอนช่วงหน้าหนาวนะฮะ พวกน้ำพุอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอาน้ำออกหมดเลยนะ เหตุผลหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเวลาหน้าหนาวเนี่ยน้ำข้างในท่อมันจะแข็งแล้ว มันมันพังนะฮะ นู่นครับบนยอดข้างบนนู่นนะ ดูวิวรอบๆฮะ ลองเข้าไปดูข้างในฮะ ตรงนี้จะเป็น exhibition งานศิลปะนะฮะ ว่าใครขี้เกียจเดินเนี่ยบันไดเลื่อนมีนะครับเพื่อนๆ <laughs> เอาล่ะเราเดินขึ้นบันไดให้พอเป็นพิธีนะครับให้เพื่อนๆที่ดูวิดีโอได้เห็นภาพนะ ว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงตอนนี้ผมก็จะขึ้นบันไดเลื่อนแทนละ จะขึ้นไปจนถึงบนสุดเลยนะ <laughs> ไม่ไหวจริงๆฮะ เนี่ยฮะ ตามบันไดเนี่ยนะ ก็จะมีงานศิลปะโชว์ เดินไปดูวิวกันฮะ คนที่นี่เขาก็ดีนะ ชิลๆดี ถ้าบ้านเรามีอย่างนี้ผมว่าไม่น่าจะมานั่งกันนะฮะเพราะว่าแดดร้อนเนาะ ว้าว my god ตึกต่างๆเนี่ยก็ยังเก่าอยู่นะซะส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆเป็นตึกตั้งแต่สมัยที่โซเวียตอะ จริงๆมันยังไม่สุดอีกนะ คนเขาเดินขึ้นไปข้างบนอีกแล้ว ตรงนั้นไม่รู้ว่าเป็นสัญลักษณ์อะไรอ่ะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับศาสนาคริสต์แหละ เดี๋ยวพักสักครู่ก่อน เดี๋ยวเดินขึ้นไปต่อ ว้าว เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยฮะ มานั่งเล่นตอนเย็นๆก็ก็มีคนมาเอาไวโอลินมาเล่นนะฮะ ว้าว เขาไม่ได้เปิดหมวกนะ เขามาเล่นเฉยๆอะ เป็นงานอดิเรกอะไรอย่างเงี้ย สุดยอดมาก ถึงแม้ว่าประเทศเนี้ยเขาจะแบบเป็นประเทศกำลังพัฒนาแล้วก็ยากจนกว่าประเทศไทยนะครับผม แต่ว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตของผู้คนที่เนี่ยเขาดูแบบ happy ดีอะ เดี๋ยวผมจะเดินข้ามไปดูอ่า Mother of Armenian นะครับผม เดี๋ยวค่อยกลับมาดู Sunset ที่นี่ฮะ เพราะว่าวันนี้ Sunset ประมาณหนึ่งทุ่มเลยครับผม พระอาทิตย์ขึ้นประมาณเจ็ดโมงครึ่งพระอาทิตย์ตกประมาณหนึ่งทุ่มฮะ หน้าหนาวที่เนี่ย เออ ทางเดินข้างล่างน่ากลัวมากเลย มีไฟให้แค่ดวงเดียวฮะ เดินลอดข้างล่างมาเนี่ยฮะ ก็จะเจอกับตรงนี้ เป็นสวนนะครับผม อาร์เมเนียเนี่ยสวนสาธารณะเยอะมากๆเลย ถ้าใครเดินขึ้นมาบนสุดจาก Cascade Complex แล้ว ผมแนะนำให้ข้ามมาสวนฝั่งของ Mother of Armenian ด้วยนะฮะ มาช่วงเย็นๆอย่างนี้ฮะ แสงอ่อนๆฮะ สวยมาก Mother of Armenian ฮะ จะแตกต่างกับ Mother of Georgia นะครับ Mother of Georgia เนี่ยจะถือแก้วไวน์กับดาบนะฮะ แต่ว่า Mother of Armenia เนี่ยจะถือดาบสองมือเลยนะ ว้า ก็มีพวกรถถังฮะ ประดับตกแต่งรอบๆ ตอนนี้ผมเดินกลับมาจุดชมวิวของเทือกเขาอารารัตอีกรอบนะฮะ ว้าวเพื่อนๆ ขึ้นมาดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้สวยมาก ดูนกก็บินแบบโห เป็นวิวที่แบบอลังการมาก ว้าวดูแสงพระอาทิตย์ Oh my god อาร์เมเนีย ถ้าใครมาที่เยเรวานนะฮะ อย่าพลาดที่จะขึ้นมาบนนี้นะฮะ มาดูพระอาทิตย์ตกสวยๆครับผม แล้วก็เห็นวิวของเทือกเขาเมาท์อารารัตแบบโคตรสุดอะ Hello. Can I have this spaghetti?
Mhm.
One and local beer.
Mhm.
One local beer. Uh, yeah. This one, this one.
Mhm.
Okay. อันนี้เป็น local beer นะฮะ ขวดละพันพันดรัม ประมาณ เจ็ดสิบ บาทฮะ เดี๋ยวมาลองชิมเบียร์อาร์เมเนียกันนะฮะ อ่า yeah รสชาติออกขมๆอ่ะ เหมือนเบียร์ที่ผสมโซดาฮะ ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยนะ ว้าว สปาเกตตี้มาแล้วฮะ หอมน่ากินมากเลย นี่ก็จะเป็นดินเนอร์มื้อแรกที่อาร์เมเนียนะฮะ เมื่อวานเราต้มมาม่ากินเองนะ วันนี้ก็เลยออกมาลองนั่งทานอาหารข้างนอกดูฮะ จานละ สองพันสี่ร้อย นะฮะ ตกเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท ตรงนี้เป็นบริเวณ Republic Square นะฮะ เพื่อนๆจำได้ไหม นี่คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะฮะ ไฟตามอาคารสวยมาก ฮัลโหล ว้าว บรรยากาศตอนกลางคืนก็สวยมากๆ ตอนกลางวันสวยแล้ว ตอนกลางคืนยิ่งสวยกว่าฮะ ว้าว ไฟประดับแบบ Oh my god สวยมากเลยฮะ ว้าว ดูรอบๆ โดยเฉพาะตึกทำเนียบเนี่ยฮะ สวยมาก ตอนกลางคืนเนี่ยไม่อยากกลับโรงแรมเลยฮะ มานั่งเล่นแถวเนี้ย ดูวิวสวยๆฮะ ว้าว ดีจริงๆ Northern Bus Station. Yeah. Yes. ตอนนี้ผมอยู่บนรถนะฮะ กำลังจะไปที่ bus station ของเยเรวานอาร์เมเนียฮะ เพราะว่าวันนี้ผมจะย้ายเมืองไปที่เซวานครับผม เพราะว่าที่นั่นจะมีทะเลสาบ เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในโลกเหมือนกันนะฮะ
Это тебе надо обратно Yerevan, потом Гюмри.
Yeah, yeah, I will come back here again. Thank you. Thank you.
ตอนนี้ผมนั่งรถมาถึงที่ Northern Bus Station นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น bus station ที่พาเราไปเมืองต่างๆในประเทศอาร์เมเนียนะครับผม ซึ่งห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเลยนะ ไกลนะฮะ ว่าเป็น station เล็กๆครับผม เดี๋ยวลองไปถามไปเซวานฮะ Hello เซวาน
Սևան։
Yes.
Թորոս։ Ա, հեռախոսով ա խոսում։ Սևան այդ վեկալեք տարել։
Իջևան,
เซวาน
Սևան այդ, Սևան։
Սևան։
Oh, you know. Thank you.
Ա։
Thank you.
Հա, եղավ,
เหมือนตอนนี้รถจะมาจอดเติมน้ำมันนะฮะ ตั๋วรถนะครับผม หนึ่งพัน ดรัมนะฮะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดสิบ บาทฮะ ตอนที่ผมนั่งยานเด็กมาที่สถานีรถบัสใช่ไหม คนขับรถเขาก็ถามว่าจะใช้บริการเขาไหม ซึ่งค่าโดยสารคือ หมื่น ดรัม ประมาณ เจ็ดร้อย ฮะ ถ้ามาแบบ local อย่างเงี้ยจะถูกกว่ากันเยอะมากๆเลยครับผม นี่ก็จะเป็นปั๊มข้างทางครับผม ตอนแรกคิดว่าเติมน้ำมันนะ รถเติมแก๊สครับผม นานคนเข้าไปหลบข้างในหมดละ เดี๋ยวผมเข้าไปข้างในอะหนาว ลงจากรถแล้วฮะ เดี๋ยวข้ามสะพานลอยไปฝั่งนู้นฮะ ว่าเป็นเมืองเล็กๆนะ มีภูเขาล้อมรอบเต็มเลยอ่ะ ตอนนี้หิมะกำลังตกฮะ ดูสะพานลอยตอนนี้ หิมะ <laughs> ข้ามมาฝั่งนี้จะเป็นเมืองฮะ โฮสเทลเราอยู่ฝั่งนี้แหละ เมื่อกี้ผมลงตรงนี้ฮะ ว้าว ดูวิวทะเลสาบ เวลาเดินทางต่างประเทศ นั่งรถ local แบบนี้นะฮะ มันทำให้เราได้สัมผัสวิถีชีวิตของคนประเทศนั้นๆได้ดีมากๆเลยนะฮะผม ไม่ต้องไปกลัวนะว่าเราจะหลงทางนั่นนี่ครับผม ก็คนเยอะแยะฮะอยู่บนรถเราสามารถถาม แล้วเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเราแน่นอนฮะ อย่างเมื่อกี้ผมได้เป็นลูกอมมาครับผม คุณป้าที่นั่งข้างๆให้ฮะ น่ารักมากเลย คือออกมาจากเยเรวานแค่ไม่กี่กิโลนะฮะ ประมาณ หกสิบ โลนะ คือหิมะตกหนักมาก เยเรวานคือหิมะละลายหมดแล้วฮะ เดี๋ยวเดินหาโฮสเทลก่อนนะฮะ หมุดมันบอกว่าอยู่แถวๆนี้อะ เฮ้ย ใช่ไหมวะ ทำไมมันบุกป่าฝ่าดงอย่างเงี้ย อ๋อ นู่นไง โฮสเทล ไม่มีคนอ่ะ Hello. Hello.
Oh.
Hi.
Hi.
Hostel.
Ah.
Yeah. Are you? Ah. Hello.
Hello.
<laughs> How are you?
Name Bob.
Yeah.
Bob.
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 Your name?
Name Bob.
Okay. I'm Sunny.
Huh?
Sunny from Thailand.
Thailand.
Yes.
Oh.
<laughs> So far. <laughs> Yes. <laughs> Ah,
Ronya.
yes. Cannot hear? Can?
Մենակ ես։
Wait, one. <laughs> Okay, this one.
Հա?
This one. Okay.
Տուալետ,
Okay.
բանյա,
Yes.
գազ,
Kitchen.
մաշինա։
Okay. Thank you.
Ա։
Okay.
Հեսա change։
Okay. <laughs>
Կոֆե,
Yes.
холодильник,
Refrigerator. Okay, thank you.
Here market.
Market here.
Հա, here market.
Okay. เราเลือกเตียงไหนก็ได้นะ เพราะว่ามีแค่เราคนเดียวฮะ เป็น guest มีทั้งหมด สิบสอง เตียงครับผม ดูฝั่งนี้จะเป็นเป็นแคปซูลนะฮะ โอ้ดีมาก ห้องใหญ่กว้างด้วยฮะ ตอนแรกผมว่าจะงีบสักพักนะฮะ แล้วก็ไปที่ริมทะเลสาบนะฮะ แต่ว่าตอนนี้หิมะตกหนักมากเพื่อนๆ ดู ว้าทั้งลมทั้งหิมะ อากาศเมื่อกี้มีแดดอยู่นะฮะ ตอนนี้แดดหายละ หิมะมาแทน ว้าว ตกแบบนี้จะออกไปไหนได้ครับเนี่ย ตกหนักมาก Oh my gosh วันนี้คงไม่ได้ออกไปไหนแน่เลยฮะ ดูลมด้วย ว้าว <laughs> เดี๋ยวมาดูว่าตอนเย็นมันจะหยุดไหมอะ แล้วคือบ้านเนี้ยตากเสื้อผ้าไว้อะ <laughs> ไม่ได้เจอหิมะตกหนักแบบนี้นานแล้วนะฮะ ว้าว Oh my gosh ตอนล่าสุดที่เจอหิมะตกหนักๆเลยคือเมืองเมสเทียนะฮะ ว้าว อาร์เมเนียเนี่ย หิมะก็ตกหนักเหมือนกัน